อุ้ยเป็นเงาอีกแล้วครับอุ้ยยังมีให้ลุ้นระทึกอีกอยู่ตัวนี้ ยังมีให้ลุ้นระทึกอีกอยู่
อ
เป็นเงาเป็นเงาเลยครับคือเกาอีกแล้ว
ี เป็นเงาเป็นเงาเลยพี่น้อง
สุดกลัวเลย ลุยเลยยาดมันต้นขาพี่น้อง สุดยอดเลย
ขอเป็นขอโดกเป็นโดก
งานมาเป็นเงาเลยครับ
อู้
อึ๊บ
อู้
อุ้ยเสียงดัง
อู้ อุ้ย
อุ้ยเสียงดังกรอบครับ ปาดเบิ่งทองเบิ่งหยาดปาดขาแต่ละดอกอีพอ
เบิ่งพี่น้อง
อุ้ยขางามคักเลย เฮ็ดวันที่สองเดือนเดือนมีนาเด้อครับนี่ สองห้าหกแปดอุ้ยเฮ็ดหน้าปังครับแดงงามคักเอาแท้
เอาขอภาพนิ่งหน่อยค่ะ
อุ้ยสุดยอดเลย
สุดยอด
อ้ยเบิ่งขามีหอดลูกหน่อย
อุ้ย
ของดอกขาบักไงเลยครับ เออ มีหอดลูกหน่อยออกข้างๆอีก
บ่ เห็นบ่ พี่น้อง
นี่สามดอก อุ้ยปังปอนไงอีกแล้ว
อีผัว
สองดอกไงเลยครับปาดก้อยยี่มีละสอ้งดอก
โอ ย
<laughs> สองดอกก้อยกินบ่หมดแล้วผู้เดียวนี่ไงแห้ง ยอดเลย
สมัยไงอุบาทอุปโลแท้
อือ ฮะ
โอ้บักโมบักแตงอุ้ย
ก้อยเตรียมถ้วยเอเล่อีหลีแล้วสองดอก
ตืดสูตรนี่ สูตรนี่อีกแล้วพี่น้อง อือ
เอ้ย
อี
พออีแม่เห็ด
<laughs> นางอ่อนต้น
รุ่น
อุ
แกง้
ย
แกงหมอบักไงอีกแล้ว
เบิ่งที่ล่ะ
เอ้ยสองดอก
อู้ย
ไงก็น่าจะอาจอีกแล้ว คักคัก
คักอีหลี
สองดอก สองดอกแกงแกงเต็มหม้ออีกแล้ว <laughs>
คักอีหลีเฮ็ดหน้าปังปีนี่
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี สุภูสุคน เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่ วันนี้พาพี่น้องมาเลาะหาเห็ดโคมอีกมือนึงครับสีมันบ่
แม่นจ้ะ
เขามา กับบรรยากาศร้อนๆเลยครับ เข้าสู่ฤดูร้อนเต็มที่แล้วครับ ไปครับไปลุ้นกันครับ ว่ามื้อนี้ญาติก็ตะเพ่งสีมันซ้ำใด ครับดอกนี้ก็กำลังม่วงๆเลยครับ กำลังเปลี่ยนสี ท้องยังขาวเหมือนเดิมสวยเหมือนเดิม
ดอกเล็กแหกหมาน
เมื่อวานก็หลายคนก็คือสิมีรอยยิ้มเนาะครับ หลายคนก็อาจสิผิดหวังไปนำกัน มื้อนี้เขาพอกันวันที่สองมีนาคมสองห้าหกแปดเด้อครับ ลุ้นเบิ่งมื้อนี้สิได้พอต้มพอก้อยบ่พอแกงบ่
พ่ออยู่
อุ้ยเป็นเงาอีกแล้วครับอุ้ยยังมีให้ลุ้นระทึกอีกอยู่ตัวนี้ ยังมีให้ลุ้นระทึกอีกอยู่ เป็นเงาเป็นเงาเลยครับคือเก่าอีกแล้ว
เป็นเงาเป็นเงาเลยพี่น้อง
ติดกลัวเลย ลุยเลยยาดมัน
อุ้ยมันแท้
ประเดิมด้วยเงาคือเก่าอีกแล้วครับนี่ เงาใหญ่ๆเหมือนเดิม เงาหนึ่งกับพ่อก่อยอีกคือเก่าแล้วพี่น้อง ดอก
หนึ่งสอง
ดอกแม่โปเพิ่น
สาม เฮ้ย
ขึ้นมาสามสี่เหมือนกัน เงาใหญ่หลาย ทับกันจนบ่ใหญ่พี่น้อง เพิ่นแย่งอาหารกันพี่ ใหญ่บ่ทันกันเลยเพิ่นอยู่ใต้ห่มหมู่เนาะ เกือบพอสิบพุ่นไหนดอกหน่อย
ใหญ่เนาะ
ดอกน้อยก็เกือบพอสิบ
เนี่ย เกือบสิบ่ใหญ่แล้ว
บ่ใหญ่น้ำหมู่เพิ่นงำเหรออุ้ย หมดแดง
อืม
ถือขวยหมดน้ำ นี่หมดสิบใหญ่เลยเหรอครับ เหี่ยวไปแล้วเพราะว่า หมู่เพิ่นงำ มันแล้วครับเงาแรกแห้งมันมื้อนี้เงาใหญ่ๆ เงาเดียวพอก้อยเลยครับกับพ่อก้อยแล้วครับนี่อู้ ดอกม่วงๆทองขาวจุนพูนเลยครับ หมานอีกแล้วครับหมานอีกแล้ว
นี่สี่ดอก
สีดอกม่วงๆอีกคือเก่างามๆคือเก่า จุ่มสองก็งามๆครับ สี่ดอก กำลังแตกดาวกระจาย แตกหมัดขาครับ
อืม นี่เพิ่งก็แห้งไปแล้วเนาะ
เพิ่นก็ได้ความซุ่มอยู่ครับ แต่ธรรมศาสตร์ดินมันแห้ง
จี้ จี้จี้
มาพอปังปอนโมนีสามครับ
อี
สามดอกว่าไงเลย ปังปอน เงานี่สาม ยังได้ยังได้ บ่เฒ่าง่ายบ่เป็นเฮ็ดหน้าฝน เพิ่นแข็งไปเลยแข็งไปเลยแหละ ครับ
อี
ม่วงม่วงอีกแล้วอู้สีงามครับ
กำลังม่วงงามๆเลย อีขา
ขาใหญ่ ดอกสวยขาใหญ่ จูบหน่อยเพิ่นสอง
เฮ้ยสิเอามีดเด่น ตัวใหญ่
จุ่มหนึ่งครับ โอ้ขาใหญ่ครับ มีดปาดกระบดถือคางเอาสันมันปาดขาเห็ด อ๋ออีกตูมครับ มาพอพอมองละจุ่มครับบัดนี้ ต้นพอเงาอีกอยู่
เพิ่นสิมืดงวดเพิ่นแล้วว่าคือ มืดหล่นเพิ่น โอ้ตาเพ่ง
ว้าย
สองสาม
ว้ายสามสี่ห้าคนตัวนั้น
สี่
ห้า
ห้าห้าห้า
ปุ่นโอ้เป็นจุ่มเป็นจุ่มเป็นคู่
ห้าพี่น้องห้า
อ่าบ่พอจมข้าวเดียวพออีกแล้วครับ เทละหาดอกยังดี
เนียน
ผู้นี่ขายังไงเลยครับ
ขาใหญ่ๆอ้วนอ้วนอวบอวบ
โอ้ย จะว่าบ่พอเป็นเงาแต่เพิ่นมาใหญ่ก็ จุ่มนี่ก็ถือว่าหา ขาอยู่ขาอยู่ลึก จุ่มหน่อยสองครับ ไปมาได้พ่อแกงแล้วครับ
อู้
อะไรอะไร
เงานี่แม่ตะเพ่ง
เอาจมมาพอเงาพอเงาอีกแล้ว
ของแท้
นี่ ยังมีให้ชมโอ้ยยังมีให้ดีใจให้รุ่นอีก
ของแท้
หาดอกอีกแล้วครับนี่ จุ่มนี่
งามคัก
แต่เงาของแท้เลยบัดนี้
งามคักงามคักอุ้ย เอา
หกคนแล้วครับบ่แม่นหาดอกแนมเห็นดอกคนแล้วอุ้ยแต่ละดอกขาบุ้ยขนาดเงาได้ครับนี่
อี
อืม
ขา
หกดอกี
อ
สุดยอดสุดยอดเพิ่งขาพี่น้อง สุดยอดเลย
ขาเป็นขาโดกเป็นโดก
งานมาเป็นเงาเลยครับ
อู้
อึ๊บ
อู้
อุ้ยเสียงดัง
อู้ อุ
เอ้ยเสียงดังกรอบครั้บ
ย
ปาดเบิ่งทองเบิ่งหยาดปาดขาแต่ละดอกอีพอ
เบิ่งพี่น้อง
อุ้ยขางามคักเลย เฮ็ดวันที่สองเดือนเดือนมีนาเด้อครับนี่ สองห้าหกแปดอุ้ยเฮ็ดหน้าปังครับเด้งามคักเอาแท้
เอาขอภาพนิ่งหน่อยค่ะ
อุ้ยสุดยอดเลย
สุดยอด
คัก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  จุ่มนี่เงานี่ ดอกนี้กำลังเป็นสีน้ำตาลครับ แต่ยังแข็งคือเก่า เอาอีกแล้วพี่น้องเอาอีกแล้ว เอาเอาไปมาบ่แพ้มือนั่นอีกแล้ว
ดอกใหญ่ดอกงามซ้ำ
ไม่แพ้วันก่อนอีกแล้วครับ
ไหล
นี่ดอกม่วงๆที่สวยพี่ดอกนึงเนี่ย
ไหล
พี่อยู่ที่ต้นพี่
ไหลไหล
นี่นี่
อืม
พี่อุ้ยมีแต่ม่วงกำลังงามคือเก่าครับนี่พี่
ที่ดอกงามๆเลย
สี่หาหกดอก ไป จุ่มนี่ก็หกครับ
จัดไปสวยๆ
ทองขาวๆขาเงาๆดอกม่วงๆคือเก่าอีกแล้วงามๆอีกแล้วครับ
อืม
มาอีกมือนึงแล้วครับ คลิปวันนี้เป็นคลิปประจำวันที่สองมีนาคมนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เห็ดขมนาปรัง
ดอกนี้แห้งงามเนาะ
อยู่ไก่กงยูคาน ยังแต่งามครับ เฮ้ยขา
อืม
ทั้งขาทั้งท้อง สวยๆเหมือนเดิม มันดอกหนึ่งครับบ่มีหมูเลย อุ้ยปังปอนไงอีกแล้ว
อีผัว
สองดอกไงเลยครับปาดก่อยยิ้มอีกแล้วสอ้งดอก
โอ ย
<laughs> สองดอกก่อยกินบ่หมดแล้วผู้เดียวนี่ไงแห้ง ยอดเลย
ทำไมไงอุบาทอุปโลแท้
หือ ฮะ
ไงอุบาทอุบายอุปโลบักโมบักแตงอุ้ย
ก้อยก็ ก้อยเต็มถ้วยเอเล่ ก้อยเต็มถ้วยเอเล่อีหลีแล้วสองดอก
ตืดสูตรนี่ สูตรนี่อีกแล้วพี่น้อง เอ้ย
เอ้ย
อี
พออีแม่เห็ด
<laughs> นางอ่อนต้น
รุ่น
อุ
แกง้
ย
แกงหมอบักไงอีกแล้ว
เบิ่งที่ล่ะ
เอ้ยสองดอก
อู้
ไงก็น่าจะอาจอีกแล้ว
ย
คักคัก
คักอีหลี
สองดอก สองดอกแกงแกงเต็มหม้ออีกแล้ว
คักอีหลีเฮ็ดนาปังปีนี่
ปังปอนอีกดอกแล้วครับ
อืม อืม
โอ้ ขึ้นมาในผีขึ้น ขึ้นบ่ได้ ไฟม่วงๆอีกแล้วบัดนี้ครับ
อืมโอ้ ดอกงามมาก
ไฟม่วงๆสวยๆ หาดอกครับตรงนี้เนาะ ใหญ่มันเป็นได้ครับใหญ่ อุ
อุ้ย
้ยเบิ่งขามีหอดลูกหน่อย ของดอกขาบักใหญ่เลยครับ เออ มีหอดลูกหน่อยออกข้างๆอีก
อืม บ่ เห็นบ่ พี่น้อง
นี่สามดอก กินล่างเลย ที่กิน อืม อย่าไปเลาะขั้นพุ่นกำลังย่างมากครับ เลาะคนละขั้น ขั้นใดเพิ่นปลูกอยู่ข้าย่างเลาะไปเรื่อยครับเถื่อฟุกเถื่อหมาน แต่งานใดมีน้ำ งานใดบ่มีน้ำเราบ่ต้องเลาะครับ เพราะเลาะใดเพิ่นก็บ่ขึ้น เพราะมันเป็นเฮ็ดขึ้นน้ำหน้าปังครับ
ฮ้อน ฮ้อนคักฮ้อนแน่
ความหมานของเฮามื้อนี้ครับ อุ้ยบ่แพ้มื้อนั้นเด้อครับนี่ เรื่องดอกดอกงามกว่ามื้อนั้นมื้อนั้นดอกน้อย
ดอกงามแห้งกว่ามื้อนั้นเลย
มื้อวันมื้อวันที่ยี่สิบเจ็ดนั่นดอก น้อยขาสั้นแต่ม่วงแต่ม่วงงามคือกันแต่เพิ่นดอกน้อยขาสั้นแต่มามื้อนี้ครับ
ฝนตุปุติปิ
อุ้ยขาใหญ่ๆเลยซ้ำออกรอบแรกเลย ดอกก็ใหญ่ขาก็ใหญ่มื้อนี้
มามื้อนี้มีแต่ขาใหญ่ๆ
เบิ่งเบิ่งแต่เก็บเต็มตาไว้ครับนี่ ดอกก็อ้วนขาก็อ้วน สุดยอด อีกมื้อนึงแล้วครับนี่
ตุปุติปิเลย
พอฮอดปังปอนครับ สองดอกก้อยเต็มถ้วยเลยแกงก็ กินมาหมดเลยสองเถ่าดอกใหญ่แห้ง มื้อนี้ก็มาถือว่าบ่ผิดหวังครับ มันหมานงามๆอีกมื้อนึง นี่ก็ถือเป็นว่าคลิป ที่หกของฤดูกาลเห็ดขมหน้าปังแล้วครับนี่ เอฟ ซี หลายท่านยัง ถามอยู่ว่ามันออกหรือบ่บ่แม่นเห็ดฝนครับเห็ดหน้าปังครับ มื้อนี้มางามอีกมื้อนึงอู้สุดยอด วันนี้วันที่สองนะครับพี่น้องเบิ่งสองด้านสองข้างเบิ่งทั้งท้องเบิ่งทั้งหลังมานำ มื้อนี้พอกันวันที่สองมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับ พาพี่น้องกลับบ้านแล้วขอบคุณหลายๆที่เข้ามาเป็นกำลังใจตาเพ่งกระหยาดมาตลอดครับ ขอบคุณทุกการติดตามทุกการรับชมทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ครับผม พบกันใหม่คลิปหน้าครับ แดดก็ฮ้อนคักเลยครับ
ฮ้อนแดดยายอาจฮ้อน
เขาหน้าฮ้อนเต็มตัวแล้วครับ
ฮ้อนแห้งมาพอเฮ็ดกับ ถือว่าบ่ฮ้อนปานใด <laughs> คันบ่พอสิฮ้อนแห้งกว่านี้
มาพอเฮ็ดก็หายเมื่อย
กลับบ้านละค่ะ
ครับ งามๆอีกมือหนึ่งพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ สุดยอดดีคลิปครับ บ่คิดว่าสิมานปานนี้ มามือใดก็มานมือนั้น
สายหมานเนาะ